สวัสดีครับ Health Guru นะฮะ by WE Marketplace ครับ ผมเทเลอร์จาก WE Fitness Society สาขาเอสพลานาดแครายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การออกกำลังกายสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ มันหมด 4 องค์ประกอบนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะฮะส่วนที่ 1 ก่อนเลยนะครับ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนนะครับง่ายๆเลยครับ คิดง่ายๆเลยก็คือเราต้องมี role model เราอยากเป็นเหมือนใคร หรือถ้าใครบางคนไม่อยากที่จะเป็นเหมือนใครอยากจะแบบเฮ้ยทำเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับ เพื่อหุ่นที่ดี เพื่อหัวใจที่แข็งแรงนะครับ ผมก็องค์ประกอบนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายดูก่อนสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะครับ ข้อที่ 2 คือต้องทำให้มันสม่ำเสมอนะครับพอร่างกายเรานะครับ เราจะอยากออกกำลังกายแค่ช่วงแรกช่วงเดียว แล้วสักพักหนึ่งเราหยุดถือว่าดีไหมก็อาจจะเป็นแค่ช่วงแรกอาจจะหาเพื่อนนะครับมาช่วยออกกำลังกาย หรือมาพร้อมๆกัน หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนลองคิดข้อนี้ดูด้วยนะครับข้อที่ 3 นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วกันนั่นคือเรื่องของระดับความหนักในการฝึก สมมุติถ้าเราเอาได้ออกกำลังกายอย่างเช่นที่บ้านหรือที่ fitness ก็แล้วแต่นะฮะเราต้องดูด้วยว่าระดับความหนักระดับความเหนื่อยของเราเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าดีที่สุดเลยนะครับ เราควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็คือ personal trainer ที่ช่วยวางแผนการออกกำลังกายให้เรา เพื่อให้เรารู้จุดว่าระดับความหนักที่เรารับได้มุมในการยกนะฮะระยะออกแรงของเรานะครับ ก็มาถึงสำหรับข้อที่4นะครับก็เรื่องของตัวอาหารการกินของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวหรือว่าแป้งนั่นเองนะฮะส่วนของโปรตีนก็จะเป็นเนื้อสัตว์เวย์โปรตีนนะครับหรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มนมหรือเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้นะฮะสำหรับปัจจัยที่เป็นไขมันนะครับ ก็จะมีพวกน้ำมันต่างๆที่เป็นไขมันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากถั่วหรือจากอาหารที่เราปรุงมาแล้วนั่นเองนะครับ3องค์ประกอบนี้เป็นส่วนสำคัญที่ร่างกายต้องการนะครับ ในการที่ทำให้ร่างกายมีเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรงนะครับสำหรับเมนูอาหารคลีนหรือใครหลาย ๆ คนที่อยากจะหาเมนูที่หลากหลายนะครับ เราก็แนะนำที่ WE Marketplace เลย ก็จะมีพวกกลุ่มเนื้อนะครับ กลุ่มพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ หรือว่าเป็นอาหารคลีนประเภทต่างๆ พันอาหารเสริมนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำใจขาวหรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มฟ้าทลายโจรตรงนี้เราก็มีตอบโจทย์ให้กับกลุ่มคนรักสุขภาพเช่นกันนะครับ เพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ WE Marketplace นะครับผม เพราะนั้นวันนี้นะครับเทเลอร์จาก WE Fitness สาขาแครายนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ